วันนี้เนี่ยหยุดซ้อมวิชาเพลงดาบเพลงทวน พี่จึงมาหาเจ้าเร็ว แต่ว่าโชคดีของเจ้า หากพี่ซ้อมเพลงดาบมาหาเจ้าไม่ทัน ถูกผู้ชายสมัยทำร้ายแล้วก็ พี่คงอกแตกตายแน่นอน คราวหน้าคราวหลังได้เวลาซ้อมเมื่อไหร่ ก็ไปดูพี่ซ้อมด้วยจะได้ปลอดภัยเข้าใจไหม
ก็ได้เพคะ
ความน่ารักน่ารัก ของคู่ฝัน นะครับ แห่งวงการแสดงลิเก นะครับ ปีนี้เป็นปีที่เก้าแล้วครับผู้ชมที่เคารพ ที่แสดงคู่กันมานะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง
ขอจอง ทุกห้องหัวใจ ทุกทุกเมื่อเชื่อไหม
ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ครับ
พี่ไฟ พี่ฝันเคียงคู่ครั้งใคร ไม่ไกลกันรีบมาเป็น สะใภ้ ของคนสุพรรณตอบตกลง สินั่นช่วยยืนยันสัญญา
คนผิวดำไม่ธรรมดา ลงน้ำคำกลัวช้ำรา รักจริงค่ะจ้า รีบมาขอแต่ง พร้อมหรือไม่
ไปบอกแม่
สองปีแต่งแน่
ไม่แปลเปลี่ยนแปลง
เชื่อแล้วจ้า สัจจา แจ่มแจ้ง
ฉันเล่นแก้มแดงเป็นแรงใจดำ
ผู้ชมที่เคารพรักท่านครับฝากไว้ด้วยช่วยกันเมตตา อดิเทพฟ้ารุ่งยังไม่ใช่ลิเกดัง นะครับแต่เราพยายามจะสร้างความดีเอาไว้ นะครับ สู่สายตาผู้ชมที่เคารพท่านทุกท่านตลอดไป
ทุกวัน ทุกวันทุกคืนช่วยประยุงหยิบยืนชูชื่นไม่ช้ำ
ไม่หนีไปไหน
ขอบพระคุณนะครับ
ได้ผู้นำการันตีถูกต้องรุ่งรองดังเห็นผู้ชมชุ่มช่ำนึกและดังยินดี
ขอบพระคุณด้วยความเมตตา
หากศรัทธาด้านหน้า เวที เวทนา ห่วงหาปราณีจะเก็บใจเจ้ามี ไว้ที่หัวนอน
ขอเคียงข้างเป็นพระนางแถวหน้า ขึ้นชื่อลือชา ไม่จางจากจอ
ขอหอมแก้มแทนผู้ ชมก่อน
ทะลินกลน อ้อนวอนมือไว้
สุรทิน มาเห็นภาพบาดตาเขาพอดี